ส่วนเรื่องของการกวาดล้างขบวนการยาเสพติดนะคะ เมื่อวานนี้ตำรวจภูเก็ตสามารถจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดเป็นเครือข่ายของแก๊งเจนาค่ะ แล้วก็ยึดของกลางเป็นยาบ้าได้กว่า 20,000 เม็ดส่วนที่จังหวัดสงขลาเองเจ้าหน้าที่รวบแก๊งลักลอบขนกัญชา มีปริมาณมากทีเดียวนะคะ เกือบ 500 กิโลกรัม จากชายแดนไทยลาว แล้วก็เตรียมนำไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดสตูลค่ะ โดยนายอานัทอาดัมนายชัดนาคมาและนายวิทย์วัฒนานะคะซึ่งถูกตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 สงขลาร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อุบลราชธานีค่ะจับกุมได้ที่ศูนย์อาหารเทศบาลกำแพงเพชรอำเภอรัตนภูมิจังหวัดสงขลายึดของกลางนะคะเป็นยาบ้าขออภัยค่ะเป็นกัญชาอัดแท่ง 493 แท่งเฮโรอีนและไอซ์อีกจำนวนหนึ่งพันธบัตรไทยและธนบัตรมาเลเซียรวมทั้งมีปืนพกสั้นรถเก๋งและรถจักรยานยนต์รวม 2 คันด้วยกันเจ้าหน้าที่เองนะคะได้รับแจ้งจากสายว่ามีนักค้ายาเสพติดจากภาคใต้สั่งซื้อกัญชาจากนักค้ายาชาวลาวเจ้าหน้าที่จึงอำพรางตัวเป็นผู้ลำเลียงและขอควบคุมการลำเลียงเพื่อนำไปส่งให้กับนายทุนผู้สั่งซื้อซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดจากจังหวัดสตูล ไปกันที่จังหวัดภูเก็ตบ้างค่ะตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหา 4 คนในคดีค้ายาเสพติดซึ่งผู้ต้องหาเป็นเครือข่ายแก๊งเจนาโดยจับกุมได้ที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่หลังแมนชั่นบริเวณถนนแม่หลวนนะคะซึ่งยึดยาบ้าเป็นของกลางรวมแล้ว 20,000 เมตรไอซ์อีกจำนวนหนึ่งและอาวุธปืนสั้นพร้อมเครื่องกระสุนผู้ต้องหาเองรับสารภาพค่ะว่ายาบ้าทั้งหมดสั่งมาจากเจนาที่อยู่ในกรุงเทพมหานครซึ่งทำมานานถึง 5-6 เดือนแล้ว แล้วก็กระจายยาเสพติดในลักษณะการขายส่งให้กับเครือข่าย ขณะที่ตำรวจเองก็เชื่อว่าเครือข่ายนี้ยังมีอีกหลายคนด้วยกันก็จะเร่งสืบสวนขยายผลแล้วก็ติดตามจับกุมมาดำเนินคดีต่อไปด้วย